มีความสุขกันดีใช่ไหมฮะ ฮะ มีความสุขกันดีใช่ไหม
มีการ ตรวจสอบ ก็ปรากฏว่าเป็นอดีตผู้สมัครของพรรคเรื่องดังกล่าวเหล่านี้ก็ ถึงขั้นที่ต้องมีการให้พ้นจากความเป็นสมาชิกพรรค
มีความสุขกันดีใช่ไหมฮะ ฮะ มีความสุขกันดีใช่ไหม ใช่ไหม
ได้มีปรากฏ ภาพข่าวซึ่งเป็นอดีต ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นสมาชิกของพรรคนะครับได้มีกรณีที่มีความสัมพันธ์ กับพระภิกษุซึ่งก็ในโซเชียลมีเดียมีข่าวเป็นจำนวนมากนะครับ ผมต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแบบนี้นะครับว่าทางพรรคเนี่ยได้รับทราบข้อเท็จจริงตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับทั้งพี่น้องสื่อมวลชนได้โทรศัพท์มาสอบถาม แล้วก็มีข้อมูลที่ ได้แจ้งมายังผมนะครับซึ่ง ทางพรรคก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ต้องเรียนแบบตรงไปตรงมาว่า เรา ได้ติดตามเก็บข้อมูลในทันทีส่วนตัวผมนะครับมีการติดตามเก็บข้อมูลแล้วก็ในฐานะที่ผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารพรรคผมก็ได้รายงานให้ท่านหัวหน้าพรรคทราบนะครับคือท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนได้ทราบในทันทีเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่บุคคลซึ่งเป็นสมาชิกพรรค จะต้องปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของจริยธรรม คุณธรรม ศีลธรรมและวางตนเป็นที่เชื่อถือศรัทธาของพี่น้องประชาชนและที่สำคัญนะครับต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ในเรื่องของความเป็นสถาบันครอบครัวขณะนี้ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าเมื่อตรวจสอบความเป็นสมาชิกพรรคแล้วเนี่ยบุคคลดังกล่าว ได้เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ อยู่ จนถึงปัจจุบัน โดยมีการสมัครสมาชิกเมื่อ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้เป็นรายละเอียดของความเป็นสมาชิกพรรค ตามบุคคลที่ปรากฏในภาพข่าวนะครับ เราก็ได้ค้นหา ข้อมูลจากฐานสมาชิกเนี่ยขณะนี้ยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่ แล้วก็มีการ ตรวจสอบ ก็ปรากฏว่าเป็นอดีตผู้สมัครของพรรคและมีการตรวจสอบลึกลงไปอีกนะครับว่าหลังจากเสร็จสิ้นการเลือกตั้ง ในรอบที่ผ่านมาแล้วเนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวทำกิจกรรมทางการเมือง กับพรรคอีกหรือไม่ ซึ่งก็ปรากฏชัดนะครับว่าหลังจากเสร็จสิ้นการเลือกตั้งแล้วเนี่ย บุคคลดังกล่าวก็ไม่ได้มีการร่วมดำเนินกิจกรรมทางการเมืองกับพรรคแต่อย่างใด แล้วก็ตรวจสอบลึกลงไปอีกครับ เพื่อให้เห็นความชัดเจนว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยได้มีการมารับตำแหน่งต่างๆในพรรคหรือไม่ ก็ปรากฏว่าบุคคลดังกล่าวก็ไม่ได้มีตำแหน่งใดๆในพรรคนะครับ ข้อเท็จจริงที่รวบรวมได้ขณะนี้เนี่ยได้มูลความจริงมามากพอสมควรนะครับ และในวันนี้จะมีการ สอบข้อเท็จจริง เพิ่มเติมอีกเพียงเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะ สอบถามบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกไม่กี่ท่านนะครับ เพื่อ ให้เสร็จสิ้นภายในสามวัน ตามที่ท่าน หัวหน้าพรรคได้มอบหมายนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้มีการรายงานต่อ คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาต่อไป ส่วนที่มีคำถามว่าในเรื่องดังกล่าวนี้ เมื่อระบุไว้ในข้อบังคับพรรคอย่างชัดเจน เมื่อมีการเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะกรรมการบริหารพรรคในส่วนของโทษ จะมีการกำหนดไว้มากน้อยขนาดไหนในเรื่องดังกล่าวนะครับ ส่วนโทษผมต้องเรียนนะครับว่าได้ระบุไว้ชัดว่าถ้าเกิดว่ามีสมาชิกพรรคได้ฝ่าฝืนข้อบังคับพรรคและมีการ ประพฤติตนที่ขัดต่อหลักจริยธรรม ขัดต่อหลักคุณธรรม ขัดต่อหลักศีลธรรม และก็ในเรื่องที่การเป็นแบบอย่างที่ดีในสถาบันครอบครัวเรื่องดังกล่าวเหล่านี้ ก็ถึงขั้นที่ต้องมีการให้พ้นจากความเป็นสมาชิกพรรค